สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาอยู่กับร้านซ่อมคอมนะครับอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองครับมีนบุรีนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับจะซ่อมจะประกอบนะครับ ก็ สอบถามทักทายมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็รันไปแล้วหลายครึ่งเกือบเกือบ น่าจะเลยครึ่งชั่วโมงไปแล้วนะนะครับ นี่วันนี้นะครับเราก็นะครับทำระบบน้ำนะครับ ก็มีอุปกรณ์นะครับ ต่างๆและเพิ่มเติมนะครับ ทดสอบกันนะครับผม สำหรับระบบน้ำเปิดนะครับ เพื่อนๆท่านไหนอยากจะใช้งานได้นานๆนะครับ ถนอมอุปกรณ์นะครับ ก็มาสอบถามทักทายกันได้นะครับ เดี๋ยวนี้ราคาไม่ได้แพงนะครับแล้วนะครับอืม หรือว่าบางอย่างที่เรา นะครับ อยากจะซื้อนะครับอ่าของใหม่ของมือสองนะครับ มาใส่นะครับ บางอย่างมันไม่จำเป็นนะ ราคามันเพราะว่ารู้สึกว่าราคามันจะต่างกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ อย่างตัวนี้ของ ของใหม่รู้สึกจะนะครับบล็อกนี่ ตัวนี้น่าจะ หกพันเก้าร้อย หรือเปล่าผมไม่แน่ใจของ พี ที ที่ครบกล่องนะฮะจะมีกล่องควบคุมนะครับ มีนู่นนี่นั่นนะครับ ตัวนี้นะครับ เกรดมันจะต่างกันไปนะครับ แต่ถ้าเป็นของ ตัวนี้ของ ไบรสกี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นทองแดงนะครับ ตัวนี้ก็หลักพันนะครับ ก็คือใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้หลากหลายพันนะ นะครับ อะไรแบบนี้เพื่อนๆนะครับ แต่ว่าเขาจะมีเกรดนะ ตัว ตัวนี้ต้องบอกว่าเกรดงานคุณภาพมากนะครับ ตัวบล็อกเนี่ย อุปกรณ์ด้านในนะครับนะครับ มันมันจะ การทำทำของเกรดของอุปกรณ์นี่จะค่อนข้างจะดีมากนะ นะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ของแบรนด์นะครับอืมมันจะวัดที่รูปร่างภายนอกอย่างเดียวไม่ได้นะครับ แม้แต่การเดินสายไฟนะครับต่างๆนะเขาจะทำมาค่อนข้างจะดีนะมันเหมือนกับว่าอายุงานที่มันจะใช้งานได้ยาวนานมันจะทนนะครับทนทานมาก น้ำหนักดีเลยตัวนี้ นะครับ ด้านในเนี่ย ตัวฟินเห็นไหมครับ ตัวสำหรับอ่า เพื่อที่จะเห็นไหมฮะตัวนี้มันจะเหมือนกับเป็นตัวที่จะ น้ำจะวิ่งผ่านนะครับ แล้วก็มันจะทำหน้าที่เหมือนกับเป็น ตัวกระจายความร้อนนะครับเพื่อจะคลายความร้อนออกให้เร็วที่สุดนะครับ ตัวนี้นะ นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ เนี่ยนะครับ เป็นแบบนี้เห็นไหมเพื่อนๆสังเกตนะครับ พัดลมนะครับ อันนี้เป็นระบบน้ำปิดนะครับที่เป็นหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำแบบ นิกเกิลนะ ตัวนี้นะครับค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ทนทานนะครับ แต่ปัญหาคือปั๊มมันเสียนะครับ เห็นไหมฮะ คือหม้อน้ำมันจะใช้ได้แต่ปั๊มมันเสีย มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เขาไม่ได้ออกแบบมาแบบนั้นนะครับผม นี่นะครับ เอาเป็นอันนี้เรียกเป็นครีบนะครับครีบกระจายความร้อนนะครับมันก็เหมือนกันนะครับมันจะย่อส่วนอยู่ข้างในนะครับ เห็นไหมฮะมันจะมีครีบกระจายความร้อนนะเพื่อที่จะ ให้ความร้อนซึมผ่านนะครับ นะครับกระจายนะครับแล้วก็ อ่าซึมผ่านกระจายนะเพื่อให้ความเย็นเข้าไปแทรกนะครับได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะเพื่อนนะนะครับผม นี่นะครับมันก็ทำงานได้ดีนะ นี่คือความแตกต่างนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับเพื่อนๆจะดูนะอุปกรณ์ถ้าเราอยากจะเลือกซื้อพวกที่เป็นระบบ อ่า ระบบน้ำหรือว่าน้ำเปิดน้ำปิดนะครับหรือว่าความเข้าใจนะครับของการระบายความร้อนนี่เห็นไหมเพื่อนนี่เห็นไหมนี่ถ้าเป็นพัดลมนะเห็นไหมถ้าเป็นท่อแบบนี้ นะครับลักษณะแบบนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าดีกว่านะครับที่ไม่มีท่อนะครับแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับแน่นอนเลยนะครับดีกว่าเยอะด้วยนะนี่นะครับ เพื่อนก็เลือกซื้อเอานะนี่ตรงนี้มันเป็นใช้สำหรับระบายความร้อนของ ซี พี ยู แบบธรรมดาธรรมดานะครับแบบใช้งานทั่วไปนะครับ อ่าเป็นพวก ไอ สาม หรือว่าน้อยกว่านะครับผมแต่ถ้าเป็นพวกนี้นะครับก็จะขึ้นมาขยับขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับผมจะรื้อรื้อค่อนข้างเยอะนะหรืออะไรนู่นนี่นั่นเยอะมากนะครับก็จะอ่าแล้วก็ทำมาค่อนข้างจะ นานก็อาจจะแนะนำได้นะแนะนำเพื่อนๆได้ นะซื้อไปนะครับจะได้ไม่มีปัญหานะครับจะได้ใช้อุปกรณ์ได้ง่ายๆนะครับใช้แบบยาวๆนะนะครับ ที่ร้านก็มีให้อ่าเลือกนะครับมีประกอบให้นะครับแนะนำให้นะเพื่อนๆจะซื้อมาเองนะครับหรือว่าสั่งที่ร้านให้ประกอบได้ให้หานะครับให้หาของแบบว่าอ่าสมมุติซื้อใหม่อ่าตัวนี้ น่าจะ หกพัน นะนะครับ นะครับสมมุตินะเนี่ย หรือว่าน่าจะตัวนะน่าจะใช่อะตัวนี้น่าจะ สามพัน กว่าบาทนะตัวนี้บล็อกนะบล็อก นะครับถ้าเพื่อนซื้อใหม่ก็ราคาน่าจะพันกว่าบาทพันห้าอะไรอย่างงี้นะก็แล้วแต่ความสวยอะไรอย่างเงี้ยคือยกตัวอย่างยกตัวอย่างว่าเออเรา เราก็ เอา บางอย่างมันก็จำเป็นไม่จำเป็นต้องใหม่ก็ได้นะครับ นะครับแต่ถ้าหลายๆท่านที่งบสูงงบเยอะนะครับก็จัดใหม่ไปเลยนะครับ งบไม่จำกัดนะครับอันนี้ผมพูดถึงท่านที่อยากจะได้ของที่มัน อ่าดีๆแล้วก็อ่า ประหยัดงบนะนะครับ นะครับแต่บางครั้งของใหม่มันอาจจะหาไม่ได้และไม่มีนะครับสำหรับน้ำเปิดนะ นะครับนะเป็นเป็นมันเพราะว่ามันเป็นงานที่เป็น handmade เพื่อนมันอาจจะนะครับนะครับมันต้องใช้อ่า มันต้องใช้อ่าความสามารถของผู้ที่ประกอบนะครับระบบน้ำนะครับแล้วก็ต้องมีความเข้าใจนะครับ เพื่อให้มันทำงานได้จริงๆนะอย่างเช่นการระบายความร้อนเนี่ยมันทำได้จริงๆไหมนะครับอย่างตัวนี้เพื่อนๆเปิดมานี่ผมว่าจะเป็นชั่วโมงแล้วนี่ นะครับเห็นไหมความร้อน ซี พี ยู นะครับผม อยู่ระดับนี้เองนะครับเพื่อนๆนะ นะครับ ประมาณนี้ ต้องผ่านการทดสอบนะเพื่อนนะทางน้ำคือทางน้ำการเดินทางน้ำนะครับการใช้อุปกรณ์ปั๊มนะครับการใช้พัดลมนะครับอันนี้ไม่ได้อยู่ห้องแอร์แต่ตรงนี้มันก็อย่างว่าอากาศมันก็เย็นๆนะมันก็เลยไม่ได้ร้อนนะครับซึ่งจริงๆการระบายของมันก็โอเคอยู่แล้วนะเนี่ยตัวบล็อกตัวเนี้ยระบายผมว่าระบายดีนะของแบรนด์เนี่ยตัวนี้เป็นทองแดงนะนะครับตัวนี้พอเราดูปุ๊บมันก็ระบายดีอยู่แล้วนะครับตัวนี้มองเข้าไปนี่เห็นเลยมันราคาคือเขาทำมาได้ดีอ่ะเกรดเนี้ยของ ที ที นี้มันเหมือนกันอะข้างในนะผมมีหลายผมมีอยู่สองสามตัวนะนะครับของ ที ที นะครับแต่ไม่ใช่หน้าตานี้นะครับไม่ใช่ตัวนี้แต่บล็อกเขาจะออกแบบมาเหมือนกันไอ้ตัวนี้มันเป็นนี่กล่องมันอยู่นี่นะครับผมรื้อมานะครับรื้อมาอันนี้ผมก็ซื้อเข้ามานะครับซื้อมาแล้วก็ดูเช็คนะครับตรวจสอบเดี๋ยวก็จะประกอบนะครับนี่นะครับมันเราได้ราคาถูกมันของมันสวยด้วยของเขาสวยนะครับผมครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับก็สอบถามทักทายมาได้เลยนะนะครับการออกแบบนะครับที่จะทำให้คอมเราใช้ได้นานๆนะครับเพื่อนๆจะซื้อมาเองนะครับประกอบนะครับเอามาประกอบนะครับก็ไม่มีปัญหานะซื้อมาให้ผมประกอบให้ได้นะครับนะครับท่านไหนเพราะว่าบางบางท่านเนี่ยก็คือมีความรู้ด้านฮาร์ดแวร์บ้างนะครับแต่ว่าการประกอบเนี่ยอาจจะไม่สะดวกนะครับหลายๆอย่างนะครับปัจจัยหลายๆอย่างอุปกรณ์เครื่องมือแล้วก็ความเข้าใจนะครับการประกอบค่อนข้างที่จะใช้ความละเอียดอ่อนนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ประกอบเป็นอย่างเดียวนะครับมันต้องมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับมันถึงจะไม่เสียหายและทำงานได้ดีนะครับเพื่อนๆนะก็สอบถามมาได้เลยนะน้ำเปิดนะครับน้ำเปิดระบบน้ำเปิดเนี่ยเอ่อถ้ามีถ้ามีงบสักนิดนึงก็พยายามใช้อุปกรณ์ที่มันมีเกรดคุณภาพสูงนิดนึงสำหรับตัวปั๊มนะครับเพราะว่าเราใช้เป็นหลักแล้วเราไม่ได้ใช้แค่ สามสี่ ปีนะเราใช้เป็นสิบนะครับก็ปั๊มดีมันก็จะใช้ได้ยาวนะเพื่อนๆนะครับประมาณนี้นะครับ ที ที นะฮะนี่ครับตัวจริงค่อนข้างสวยนะตัวใหญ่นะครับตัวนี้ก็คุ้มราคาเขานั่นแหละนะเพื่อนนะครับหลักหลักพันกับหลักหกเจ็ดพันนี่ราคามันต่างกันนะเพื่อนอืมนะครับอันนี้เป็นแท้งอันนี้เป็นแท้งนะหมายถึงว่าเวลาเราจะสมมุติเราจะติดระบบเพิ่มนะเห็นไหมบล็อกเราจะใส่บล็อกการ์ดจอนะครับก็คือเราจะทำเต็มระบบตัวนี้เราก็เสียบเข้าไปตรงรูนี้ได้เลยนะหมายถึง fitting ก็ออกท่อนี้นะครับเข้าออกได้เลยนะครับผม
ขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นะคะเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนหนึ่งขอไข่สอศาล สามหกแปดหนึ่ง กรุงเทพมหานคร
นะครับนี่เห็นไหม
หนึ่งขอไข่สอศาลาสามหกแปดหนึ่งกรุงเทพมหานคร
อ่าขออภัยเสียง อ่าเจ้าหน้าที่
ตปตักรจุฬาเก้าเก้าเจ็ดแปด กรุงเทพมหานครตปตักรจุฬาเก้าเก้าเจ็ดแปด
นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหม
กรุงเทพมหานคร รบกวนท่านเจ้าของรถที่จอดอยู่ภายในเต็นท์นะคะ เลื่อนรถให้ด้วยนะคะ เนื่องจากผู้ค้า กำลังจะลงสินค้านะคะ ท่านจอดในที่ห้ามจอดค่ะ หนึ่งขอไข่สอศาลาสามหกแปดหนึ่ง กรุงเทพมหานครตปตักรจุฬาเก้าเก้าเจ็ดแปด กรุงเทพมหานคร รบกวนท่านเจ้าของรถประสานติดต่อกลับที่รถท่านด้วยนะคะ ท่านจอดรถบริเวณเต็นท์ที่ห้ามจอดผู้ค้าจะลงสินค้าค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นเป็นอลูมิเนียมนะ นะครับไม่ใช่เหล็กคือไม่เป็นสนิมต้องบอกว่าที่ผมเอามาใช้แล้ว <laughs> มันอาจจะดูแบบ open air <laughs> คล้ายๆครับ ก็มันมันมันจะ ผมว่าโอเคเลยนะค่อนข้างหายากแล้วก็โอเคอยู่ผมก็เลย นะครับหรือว่าบางท่านจะเอาเคสใหม่แบบสวยๆสีขาวสีดำของนู่นนี่นั่นมาครับประกอบได้หมดเลยเคสตู้ปลากระจกสวยๆก็ทำได้หมดนะ นะครับเพื่อนๆทักกันมาถามกันได้นะครับ เป็นร้านเดียวนะครับที่อยู่ในโซนมีนบุรีนะครับที่รับทำทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำนะครับ นะครับราคาไม่แพงนะเพื่อนนะมาได้เลยทักกันมาถามกันได้เลยนะครับ